เอาละ ครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้ลุงน้อยมากับน้องต้อมโอ้โหตรงนี้วันนี้ลุงน้อยพายให้น้องต้อมเก็บนะครับ ไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะ เดี๋ยวดึง ดูนะครับ ดูนะครับดู ครับ เมื่อวานได้3 ตัว วันนี้ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่มีการว่าปลานี้ปลาใสดึงอย่างเดียว ต้องดำตะมั้ง ต้องดำตะมั้ง ไม่ต้องดึงมามากนะอันนั้นไม่ไหวก็ปล่อยคันแล้วก็ดำ ลุกดำใช่ไหม ลุงน้อยดำอีกแล้วครับ ว้ายดำอีกแล้ว ดำอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเมื่อกี้มันขึ้นออกแล้ว
ออกแล้วไม่ได้ดำ
ออกแล้ว ไม่ต้องดำไม่ต้องดำไม่ต้องดำนะครับท่านผู้ชมออกแล้วออกเดี๋ยวแต่หลังนี่มีแต่ขอ โอ้ยตัวก็ประมาณเห็นแล้วลุงน้อยเห็นประมาณไซส์ 4-5นะครับประมาณนั้น ตะขอ ดีกว่า ดูเห็นไหมครับท่านผู้ชม โน่นหลุดแล้วเอา มินเปล่าไม่มิน ไม่มินยกขึ้นเลยนะครับดำเลยครับโอ้โห ดำเลยไซส์5 โลครับ ดำเลย ต้องดำเลยไม่มีการ มี ระบบไม่มีการว่ายักนะครับดำไม่มีการดำด้วย ยักอย่างเดียวนะครับก็แต้มนี้เพิ่งได้แต้มแรกเลยนะครับตั้งแต่เช้ามานะครับก็ นะครับวันนี้ก็อยู่วันที่2วันนี้เดี๋ยวก็เก็บเบ็ดเราก็กลับกัน จังหวะน้องต้อมมาจากไอ้น่านพอดีเลยนะครับเราก็ มาหาลุงน้อย ก็พอดีลุงน้อยได้มีคนยกเรือขึ้น เก็บเบ็ดด้วยไม่งั้นลุงน้อยก็อยู่คนเดียวนะครับ ก็ขอโทษ FC ด้วยนะครับอีกคลิปที่ออกไปปรากฏว่าไมค์เสียครับไม่มีเสียงเลยไปเสียตัวไหนไม่เสียไปเสียตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม ไม่มีเสียงเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไมค์ของผม นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูตัว ที่2ต่อไปดูที่วันนี้จะได้กี่ตัวเมื่อวานได้3ตัวนะครับ
วันในสามวันในไซส์20ใช่ไหม
20 ประมาณ
วันนี้ไซส์30
คงจะอยู่ตรงไหน
ไม่อยู่ตรงไหนนะ
จะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไปครับเดี๋ยวเราไปดู แต้มต่อไปนะครับเนี่ยดูนะครับนี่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 นะครับเราก็ไม่ได้ไปให้คนกินนะครับที่นี่คือจะเอาไปเลี้ยงนะครับเป็นตัวผู้นะครับ นี่นี่
ตัวผู้ให้ลูก
ตัวผู้
ผมว่าตัวแม่มั้ง
แหมดูดิ
ดูท้องมัน
หรือจะเป็นไข่เขาจะเอาปลา
เขาจะเอาไปทำพันธุ์
ทำพันธุ์นะครับ
ไปขยายพันธุ์ต่อไปอย่าง
ไปขยายพันธุ์ต่อไป
เราเป็นคนล่าเขาเป็นคนไปขยายพันธุ์
เนี่ย ผมไม่ใช่ว่าหาขายกันตลอดนะครับก็เอาไปทำพันธุ์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูตัวหน้าต่อไปนะครับ เอาละแต้มที่สองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นกันไปนู่นแหละไปนู่นแหละ ฮะ สวยไหม เอาแล้ว ดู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 ต้อมทำอะไรปรากฏครับปรากฏครับปรากฏครับนี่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 ครับท่านผู้ชมปรากฏครับหักไปแล้วหักไปแล้ว หักไปแล้ว ขันหักไปแล้วดูน้องต้อมทำนะครับ สวยครับสวยครับสวยครับ ตะขอไหม ดูก็ตัว ดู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 ครับลุ้นไปได้กันเลยครับท่านผู้ชมอุ้ยใหญ่ครับ ใหญ่ครับดูดูดู
ไหนขอใหญ่กว่าเดิมนิดนึง ดำนะลูก
ดำเลย
ดำเลยนะ
รึบนี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหนานๆจะได้ดำทีนะนี่สูตรน้องต้อมนะครับยังไม่ได้สูตรลุงน้อยลุงน้อยต้องยัก
ยอด สับอย่างเดียวใช่ไหม
ดับอย่างเดียวแต้มที่สองนะครับเห็นไหมครับตัวไซส์สวยครับ ประมาณ 6-7 โล นี่ครับเมื่อ ดึงมาไกลแล้วดึงยาวๆเลยมีเชือกไม่ตัดเลย มีตัดเลยหักเราใช้ไม่ได้แล้ว
เอาเลยฮะ
ไม่เอาแล้วเอาเชือกดีกว่าเอาเชือกดีกว่าเอาเชือกเอาเชือกเถอะเอาเชือกเอาเชือกมาผูก นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วนะครับแต้มที่สอง นึกก็จะไม่เจอซะแล้ว <laughs> ดำอย่างเดียวครับท่านผู้ชม
ยังดำใส่30อ่ะ
ใส่30ระบอกเลย ตัดเลย ตัดทิ้งเลย
มัดไปก่อน เดี๋ยวไปตัด
แต้มที่สองมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับดำอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยว ดูน้องต้อมนะครับไม่ต้องกลัวดำอย่างเดียวน้องต้อม
น้ำอย่างเดียว
นี่ครับนี่ครับเอามาครับสวยสวยนะครับท่านผู้ชมนี่
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่เราก็ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ยาวๆหน่อยแต่ก็ไม่แน่
นะครับก็เดี๋ยวเราก็ ไปดูตัวที่สามแต้มที่สามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโอ้โห
ใครอยากรู้ว่าเหยื่ออะไร
นี่ปลาดุกปลาดุก
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่นะครับแต่ปลาดุกนะครับ นี่ นะครับก็ที่ถามมาเหลือเกินเลยโหผมดูทุกคลิปเลยแต่ใช้เหยื่ออะไรครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับคือเหยื่อปลาดุกนะครับ เบ็ดเบอร์อะไรเบอร์ 10นะครับของลุงน้อยเนี่ยไม่ใช้แล้วนะครับเบอร์8
บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ดูตอนที่เราเกี่ยวเหยื่อ
ใช่ใช่ทีนี้ก็คือว่าก็ขอบคุณของพี่ที่ส่งเบ็ดมาให้ผมนะครับทั้งลูกหมุนด้วย แล้วก็ไปเช็คด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาท้ายคลิปผมก็ไปดูนะครับไปสั่งที่นั่นได้เลย นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ดูแต้มที่3ต่อไปนะครับ
แล้วอยู่ป่ะอยู่ตรงนั้นป่ะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกลับก่อนดิ กลับก่อน ไม่ได้ลูกปลามาพอแล้ว2 คืน
ฟางอยู่ป่ะ
อ่ะ ยังอยู่ที่บ้าน มาไม่หมดมา30 โลเอง
อ๋อมาหมดเลย
ไม่หมดครับ
ยังอยู่ไม่ได้ในอ่างอ่ะ
ยังอยู่คืนได้2 คืนได้ เอาดิไปยกเลยยกเลย ต้องไปยกปลาเลย
แล้วเรือไหนเรือลอย
นู่นน่ะ
เอาแค่นี้
เอาขึ้นเลย
น้ำมันลึกตัวไหนมั้งลอยเนี่ย
ฮะ
ไม่น้ำคงลึกมัน
ไม่ลึกไม่ลึก นะครับ เดี๋ยวน้องต้อมจะยกปลาขึ้น ยืบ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 ดูนะครับท่านผู้ชม
รอมันอ่อนก่อน
เอ๊ะเราเดินกัน ตัวไม่ใหญ่ ใจวัยรุ่น มันมีแรงอ่ะมันมีแรง มันมีแรงต้องดึงเรือเข้ามาเกยมันนี่เพราะว่า นี่หามีแรง มันมีแรงนะครับท่านผู้ชม นานเสร็จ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  อย่างนี้ถือว่าเสร็จใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว
น่าจะเป็นตัวผู้นะเนี่ย น่าจะเป็นตัวผู้ โอ้ยเมื่อเช้านี้ไม่ต้องนั่นเลยไม่ได้ยักเลย
เช้าไม่ยัด
เลยยักเลยนี่ครับ
สองตัวไม่ต้องยัด
ไม่ต้องยักเลยเอามีดไหม มีดค่อยแกะออก ช่างบ้านเลยก็ได้โอ้โหไม่มีกระทั่งนัก ช่างบ้านเถอะ ร้อนก็ร้อน นี่อีกหนึ่งตัว ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ดูน้องต้อมหงายท้องตกน้ำแต่ว่าน้อยไม่ดีนะ โอ้ย หัวแตกแล้วมึง
โอ้
โอ้ย
วางขาลง
อะไรเนี่ย
ไปของมันไปไป
ลองแกะนี่จะมั้ง
เดี๋ยวแกะ
ลองแกะได้มั้งติดเชือกยาว
อ๋อเชือกยาวไหม
เชือกยาวแกะเลยแกะเลย แกะเลย
ตัวใหญ่นี่
ตัวผู้
ผู้ไหม
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียไข่ ไข่ ปลาปีนี้ไข่ไม่ค่อย
เหรอ ไม่ค่อยเต็มท้องไง
ไม่ค่อยเต็มท้องที่แล้วไปเพาะได้เที่ยว
เหรอ ไอ้ชุดใหญ่ๆมีไข่ยัง
ไอ้ตัวใหญ่มันที่แล้วได้เป็นตัวไง
เหรอ
ได้สองตัวอีกตัว
นี่ครับเขาเอาไป เลี้ยง นะครับไปเพาะพันธุ์นะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้
เดี๋ยวดึงมาใกล้ๆก่อน ดึงมาใกล้ๆก่อน ดึงมาใกล้ๆก่อน โอ้โหตกน้ำตกน้ำ
เป็นรอยเยอะแล้วเนี่ย
เอากับพันมือไม่พันมือดิพันมือพันมือเลยพันมือเลยอย่าให้มันไปพันมือไว้พันมือไว้ พันมือไว้ พันมือไว้ ฝ่ามือไว้พันมือไว้ พันมือเขาไว้ พันเขาไว้ก่อน อันมันก็อันนี้ใหญ่นะครับท่านผู้ชม น้องต้อมแทบจะไม่ไหวเลยนะครับ น้องต้อมแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ เสร็จเรานะครับ
ใจเย็น
เสร็จเราครับ
ระวังเนี่ยระวัง
ยังไงครับท่านผู้ชมนี่ไอ้นี่น้ำไม่วางไม่ได้นะร้อน น้ำร้อนน้ำร้อน
น้ำเย็นน้ำเย็น
เย็นนะ เอาแกะตรงนี้ก่อนแกะตรงนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวแกะบน
นี่นะ
ไปตรงใหญ่
ตรงใหญ่แรงเยอะตรงนี้ก่อนจอนมาให้
ไอ้นี่มันตัวเมียมาก
หน้าผมว่าตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียโอ้พอได้
ไม่ค่อยเยอะ
โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ ไข่
ไข่จะได้
เอาขึ้นเลย
โอ้เต็มไข่กระบะ
นี่ ไปเด็กสองตัวไป
กล้อง
เนี่ยกล้องดับมาโอ้ยอะไรตามมาได้ไหม ไอตัวมันแค่นี้มันแทงอะสิ
ใช่แต่เยอะเรามัดไว้นานเป็นร้อยหมดแล้วตรงนั้นนะ
ฮะ
เป็นร้อยหมดแล้ว
โอ้เทคืนไปไหมนะ
นะ
เทคืนจะไปไหมนะ
อีกคืนเกือบไม่รอดแน่
<laughs> นี่ตัว
ตัวเลือดตัว
น่ะ
มาเต่า
หัวเต่าอะไร เอาเลย นี่ตัว นี่ เจ้าของเอารถมารับเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย
ของปองๆเลย เอาไปค้างก่อน
ตัว เอาถังน้ำไหมนุ่น
ไม่ต้องแล้ว
ฮะ พอไหม ครับวันนี้ก็ได้2ตัว เมื่อวานได้3ตัววันนี้ก็กลับบ้านนะครับ นี่เราจะไปส่ง ที่ฟาร์มเขามาเอาเองเราไม่ได้ไปขายกินนะครับเขาจะเอาไปทำพันธุ์ นะครับเพื่อให้มีลูกมีหลานเยอะๆนะครับ ก็ อันนี้นะครับนี่ฟาร์มเขาอยู่ตรงนี้นะครับฟาร์มใหญ่ของนครสวรรค์เนี่ย เขาไปทำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับครับงั้นรับกลับก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับครับก็ลุงน้อยก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้าน ก็ขอบใจน้องต้อมนะที่มาช่วยเหลือโหมาจากน่านเลยนี่เมื่อเช้าไม่ต้องยักครับท่านผู้ชม2ตัว ไม่ต้องยักยกดำเลย <laughs> ดำเลย2ตัวเลยครับมาเมื่อเช้านี้ได้2ตัว ก็ ขอบใจมากที่มาช่วยลุงน้อยไม่งั้นลุงน้อยแย่เลยเดี๋ยวต้องช่วยยกเรือด้วยนะครับก็เดี๋ยวลุงน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อมด้วยลุงน้อยด้วยนะครับที่ช่องน้องต้อมและลุงน้อยนะครับวันนี้ก็ลุงน้อยก็จะกลับบ้านของคนกับน้องต้อมนะครับสวัสดีครับ